โซอี้ฟังพี่นะ ตาเนี้ยยังไงความไว้ใจมันก็อยู่ที่พี่อยู่แล้ว เราเกาะกันเลยนะ น้องไม่เป็นถูกปะล่ะ
ถูก ถูก
งั้นเราเกาะกันสองคนนะ แล้วถ้าโซอี้เป็นนะ <laughs> อยู่กับพี่ทำอะไรไม่ได้ด้วยถ้างั้นเกมพี่ก็ชนะอยู่ดี อืม หนูเป็นไหมเนี่ย
งั้นพี่ดูนี่ หนูมีมายากล
อ่ะไหน
มายากลอะไร
<laughs> ชิบหายแล้ว แล้วถ้าพี่เอาโซอี้ออกจากเกมล่ะจะเกิดอะไรขึ้น
ถูก
<laughs>
แต่งั้นเรามาเล่นกันดีกว่า
โอเค โอเค เราเล่นอะไรดีล่ะน้องน้อง
หาหาหาคนหาคน
โอเค ต้องทำไอ้ริวทำไม
ไอ้ริวมันมันมันเดินตาม ไอ้ริวมันมาเดินตาม
เฮ้ยเดี๋ยว
ยอมแค่นั้นเลย
ไอ้เหี้ยมันเป็นโดโด้
ฮะ
ไม่พี่พันธุ์เมื่อกี้ผมไม่ได้โง่นะ ผมเป็นคู่รักกับโซอี้ผมทำอะไรไม่ได้เลย
มึงฟังใครจะมาสารภาพมึงบ้า
ก็ผมลืมผมหมั่นเคี้ยวมันอยู่แล้วไอ้เหี้ยบ่าวชอบทำตัวอย่างนี้ เหนื่อยว่ะโซอี้อย่าทำอย่างนี้กับพี่อีกนะขอร้อง ไอ้เหี้ย